สวัสดีครับ พบกับ channel นิกกี้ทีวีนะครับ ในเกมโอเมก้านะครับ เกมโอเมก้านี่ก็คือเกม NFT เกมหนึ่งที่ เหมือนพรีเมียร์ลีกอะครับ เราซื้อเหรียญพรีเมียร์ลีกแล้วก็แข่ง แข่งแล้วก็ได้เงินกลับมานะครับ ตอนนี้ผมโอนไปใน MetaMask เนี่ย 285.81 BUSD นะฮะ เนี่ยฮะ โอนมาแล้วนะฮะ อยู่ไหนวะ นี่ แล้วก็เชื่อมกระเป๋าครับในเว็บโอเมก้าเชื่อมกระเป๋าMetaMask ครับ ผมขออภัยเรื่องเสียงนิดนึงครับ เพราะว่าผมอัดด่วนครับ ตื่นเต้นจัด เดี๋ยวก็จะรวบรวมเงินนะไปซื้อไมโครโฟนดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ อ่ะ กลับมาดูที่เกมโอเมก้าครับ ตอนนี้ผมโอนเงินเข้ามาแล้วใน MetaMask ตอนนี้ ทีมที่ผมเล็งไว้นะฮะ จะมี แมนยูนะครับ เพราะว่าผมเป็นแฟนแมนยู ไอ้ยะเอาโห จะซื้อปุ๊บค้างเลยฮะ เป็นไงครับเนี่ย ดูเหรียญแมนยูครับ ตอนนี้เหรียญแมนยูเนี่ย เอาค้างครับค้างสงสัยหมดฮะ เฮ้ย โอ้โห หมดฮะ หมดฮะ อดเลย เหรียญอาร์เซนอล โอ้อาร์เซนอลเหลือนะครับ เนี่ยครับเลเวล0เนี่ยอยู่ประมาณ150 BUSD ก็นี่ Random Box กล่องหนึ่งนะฮะ อยู่ประมาณ 35 BUSD นะฮะ ไปกล่องหนึ่งมาดูกันว่าเราจะได้ทีมอะไรปั๊บ อันนี้เชื่อม MetaMask อยู่นะฮะ ว่ากล่องมันเข้ายังของเราอ่ะ อ้าวมาแล้วนะฮะ ทีมอะไรเอ่ยวูฟเอเค วูฟวูฟซัมตันนะฮะ ผมอยากรู้ว่าเลเวล0เนี่ย มันยังสามารถทำเงินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค เราไป Random Box ก่อน ต่อนะฮะ ต่อนะฮะ สุ่มอีกรอบนะครับปึ๊บ ได้วูบอะ ใช้ได้อยู่นะไม่ขี้เหร่นะ
ต้องแอสตันวิลล่าดี
ของใครเจอลาดเหรอ
เจอราร์ดอ่ะ นี่
นี่ครับโหลดอยู่นะฮะ โอเมก้า ค้าง โอเมก้าโทเค็นครับ อยู่ที่ 0.014 0.014 คูณ 33.7 ครับ ราคาเหรียญอยู่ประมาณ 0.47 บาทเท่านั้นเอง อัปเกรดครั้งหนึ่งใช้ 2,000 เหรียญก็ 900 บาทครับ โดยประมาณ 900 บาทนะครับ มา เรามาลุ้นต่อครับ อ้าว อีกทีมหนึ่งครับ เอาวูฟทั้งคู่เลยเค โคตรสวย <laughs> โคตรสวยครับท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวลองอัปเกรดก่อนแล้วกัน โอ้ไม่มีโอเมก้าครับงั้นเราไปซื้อโอเมก้าก่อน โอ้แล้วเอาโอเมก้าใส่ไงวะเนี่ย
ครับ
ครับ ผมจ้องแมนยูก่อนนะฮะ โอ้โหแมนยูหมด นี่ โอ้แมนยูหมดฮะ เอามา ดูทีมที่เหลือทั้งหมดกันดีกว่า ในตลาด นอริท โอ้โหหุยเราได้กำไรอยู่ เราเปิด30ได้กำไรมาเท่าไหร่เนี่ย5 US ดอลลาร์ เวสต์แฮมดีกว่าป้า เราแฟนเวสต์แฮมนะ ไอ้ทีมหนึ่งก็ไม่แพงนะ เวสแฮม70ไปเหรอ ซื้อเวสแฮม50อ๋ออันนี้จากราคา มันจะเรียงจากราคาต่ำสุดสูงสุดยังไงครับเนี่ยไม่มีด้วย เชลซีโอ้โห ไม่พอครับตังหมด เบนฟอร์ดแม่งโคตรถูกเลย เบอร์ลี่ลีดเฮ้ยลีดก็ถูกกว่าก๊อฟน่าซื้อไหมฟอร์มไม่ดีว่ะ
แอสตันวิลล่าไง
พี่ไม่ชอบเจอหลาดว่ะก๊อฟ <laughs> เสียใจด้วย พวกทีมดังๆแม่งแพงอ่ะ โอ้ยวูฟโอ้17ไม่ใช่กูมาซื้อในนี้ดีกว่าวะ
<laughs>
<laughs> เอ้ย อะไรวะเนี่ยแมนยูแม่งหมดเหลือสเปอร์ใครคุมวะ
ไม่รู้อะ
ไอ้คอนเต้ปะวะ
เออ
ไอ้เหี้ยอยากได้แมนยู ไอ้เหี้ย
นี่ไงนิวคาสเซิลน่ะ
ไม่เอาอะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย9 BUSD
ยิงเข้าสวนอ่ะยิงเข้า
เปล่ามันต้องเลเวล0ไม่รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่า หรือว่าต้องเลเวล1วัตฟอร์ดเหรอ เฮ้ยแมนซีไอ้เชี่ยเอาดิ เอารออะไรล่ะครับแมนซีเดี๋ยวครับ ไปเลยครับอย่าไปรอครับ มาเจอแมนซีครับคุ้มจัด เลเวล0ด้วย เล่นได้ไหมว่าเลเวล0นะ นัดนี้ก็รู้นะ ลองดูโอเมก้าไม่แน่ใจ โอเคครับไปแล้วนะฮะ ไปแล้วนะครับมาดูมา NFT ครับว่าจะเข้าหรือเปล่าครับโอ้เข้าแล้วฮะเราได้แมนเชสเตอร์ซิตี้มานะครับ โอ้ตอนนี้ก็ไปขายก่อนนะฮะ ขายได้ไหมเนี่ย กรุ๊ปเนี่ย list to market กี่บาทดีวะ โอ้ยแม่งเอ้ยมีทั้ง2เหรียญ ขายขาดทุนครับ20โอ้ขาดทุน400เหรอวะ ขาดทุนแล้วกัน ไม่มีคนขายยุ7เฮ้ยบูเสียค่าแก๊สไม่เอาหรอก เอาไม่เป็นไร ขายไปเลยเผื่อขายได้นะ มี2เหรียญอะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม โอเคครับมาต่อครับผมโอน BUSD จาก Binance เข้ามาใน MetaMask แล้วครับตอนนี้มี83 ดอลลาร์นะครับ 83 BUSD ในการอัปเกรดครั้งหนึ่งใช้ 2,000 โอเมก้าครับเราต้องแลกเป็นโอเมก้าออกมานะครับแสดงว่าผมอัปเกรด2ทีมเนี่ยผมต้องใช้ 4,000 โอเมก้านะครับ ก็มาดูว่า 4,000 โอเมก้าเนี่ยต้องแลกเท่าไหร่นะ50 55 57เนี่ยฮะแลกมา56นะฮะโอ้ไม่พอ50 57ฮะโอเคเราแลกเลยนะครับ swap เลย โอเมก้านะครับ ปั๊บ นี่ ก็ให้ confirm นะครับ นี่ ผมสุ่ม2กล่องได้วูฟ2กล่องนะฮะเดี๋ยวผมจะขายออกกล่องหนึ่งแต่ผมจะเก็บไปเล่น แมนซิตี้กับ วูฟนะฮะ ผมจะอัปเกรดเป็นเลเวล1นะฮะ ตอนนี้โอเมก้ายังไม่เข้าฮะ ต้องดูก่อนว่ามัน swap เป็นโอเมก้าให้ยัง ผมขอดูในBinance อันนี้แป๊บหนึ่งนะ ในกระเป๋าผมนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ไปนะครับยังไม่ไปนะฮะ ต้องรอนะครับ อ๋อแล้วก็กด swap อย่างนี้เหรอฮะ ปั๊บ โอเค confirm swap ไป ผมก็ไม่ค่อยคล่องนะฮะในมือถือแต่ในนี้คล่องอยู่โอ้โหเสียค่าแก๊ส ค่าแก๊สเป็น BNB ครับเราต้องทิ้ง BNB ค้างไว้ใน MetaMask เราด้วยนะฮะ Add Omega to MetaMask ไป Add ด้วย เพิ่มโทเค็น โอเคครับตอนนี้มี 4,060 MetaMask เอ้ย60 Omega มาแล้วครับเราอัปเกรดแล้วครับแมนซิตี้เรา นี่โอ้ค่าแก๊สพอไหมเนี่ย อันนี้ก็จะดูบอลมันขึ้นนะ <laughs> โอ้โห ไม่พอฮะ ค่าแก๊สไม่พอครับ เดี๋ยวฮะยังไงวะเนี่ย แป๊บนะฮะ refresh ก่อน ค่าแก๊สหมดฮะ ค่าแก๊สผมเหลือ 0.02 เองผมต้อง swap BUSD มา เป็น Binance เป็น BNB โอเค swap เลย โอเคครับ ได้แล้ว ตอนนี้ผมก็มี แก๊สสำหรับ อันนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวมา refresh ก่อน อัปเกรดทีละอย่างก่อนนะฮะให้มันเสร็จไปทีละอย่างนะครับ โอเคครับกำลัง upgrading อยู่นะครับ โอเคครับ อัปเกรดแล้วครับ เลเวล1แล้วนะฮะ คราวนี้มาบูฟ ไป อัปเกรดเหมือนกันนะฮะ นี่ โอ้เสียดายจริงผมอยากได้แมนยูนะ โอ้ใช่แมนยูครับ ได้แมนซีก็ดีเหมือนกัน นะครับ แมนยูหมดเกลี้ยงนะฮะ โอ้มาแล้ว โอ้โห ขึ้นเป็น 3,000 เลยอะ 3,300 โอ้โห ทีมหนึ่งเกือบหมื่นอะ โอเคครับ ก็เป็น เลเวล1ทั้งคู่ครับ ตอนนี้ผมก็เหลือ 64.20 โอเมก้านะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวจบแมตช์ผมจะมารีวิวว่า รายได้ แมนซิตี้กับวูฟแฮมตันผมเนี่ย จะได้เท่าไหร่ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ พบกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ